ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟัง กำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ พูดคุยกับท่าน ในระยะนี้เป็นช่วงหลังออกพรรษา เพราะฉะนั้นผมก็จะเสนอมุมมอง หลังจากเสนอมุมมองว่า ในกรณีเรามองไปที่พืชไร่ นะ เราจะดำเนินการเกี่ยวกับพืชไร่อย่างไรแล้ว ทีนี้ช่วงนี้ก็จะไปมุมมองเรื่อง ไม้ผลบ้าง ว่าหลังออกพรรษา ไม้ผลจะเป็นอย่างไร ก็หมายความว่าช่วงในพรรษาเนี่ย นะมันก็จะมีฟ้าฝนตกฝนมากันเยอะแยะ นั่นก็แปลว่าไม้ผลส่วนใหญ่ ก็จะเจริญเติบโตทางต้นทางใบ นะฮะ อ่าแล้วก็แต่พอหมดฟ้าหมดฝน ไม้ผลต่างๆนั้น ก็จะเตรียมตัว ที่จะ ออกช่อ แล้วก็เตรียมตัวที่จะติดผล แล้วก็จะต้องเลี้ยงลูกไปอีกนานหลายเดือน แปลว่าคนปลูกไม้ผลจะต้องเตรียมสำรองน้ำเอาไว้ หล่อเลี้ยงผลไม้ที่จะติดลูกติดผลมา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกพืชไป เพราะเหตุว่า ถ้าเราพิจารณาไม้ผลโดยส่วนใหญ่นั้นนะ มันก็จะแล้วแต่ธรรมชาติ ไม้ผลบางชนิด นะฮะเช่นผมพูดบ่อยว่าไม้ผลในกลุ่มที่ออกดอก ปลายยอด เช่นอะไร มะม่วงลำไยลิ้นจี่เงาะ นี่พวกนี้ จะออกดอกที่ปลายยอด มะยงชิดเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเป็นไม้ผลกลุ่มนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเจริญเติบโตทางต้นทางใบทางต้นทางใบ เรารักษาใบให้สมบูรณ์ ใบที่สมบูรณ์มันก็จะปรุงอาหาร มาสังเคราะห์แสง เสร็จแล้วมันไปเก็บสะสมเอาไว้ในต้น และการปฏิบัติในช่วง หมดฝนแล้วนี่ เราก็จะต้อง ใส่ปุ๋ยเร่งดอก จากที่เราเคยใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สามตัวหรือจะใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงยี่สิบ สิบ สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้เราจะปรับมาเป็นการใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงครับ นะเช่น สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หรือจะเป็นสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสูตรตัวกลางสูงสูง เพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นตาดอก หลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว ประมาณสักสองสัปดาห์ นะเราก็ หลังจากใส่ปุ๋ยรดน้ำไปแล้ว ต่อจากนั้น เราก็จะเริ่ม หยุดการให้น้ำ พืชในกลุ่มนี้ เราจะหยุดการให้น้ำ แล้วรออะไรครับ รอลมหนาวครับ ปัจจัยในการที่จะเกิดดอกนั้นจะมีสองปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยที่หนึ่งคือ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศคืออุณหภูมิที่ ต่ำลง ตัวอย่างเช่นมะม่วง โดยทั่วไปก็อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า องศา นะฮะอย่างนี้ก็จะ ออกดอกออกช่อถ้าเป็นใบแก่ แต่ถ้าใบอ่อนอุณหภูมิต้องต่ำกว่านั้นอีก นะครับแต่โดยทั่วไปก็ประมาณนี้ ถ้าโชยมาสักห้าวัน ทีนี้เราไปหยุดน้ำทำไม เราหยุดน้ำเพื่อไม่ให้มีการนำเอาไนโตรเจนขึ้นไปใช้ เรากำลังจะปรับอะไรครับเราจะปรับ ซี เอ็น ratio ratio ก็คือสัดส่วน ระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน เพราะเมื่อไหร่ไนโตรเจนสูงคาร์บอนต่ำ มันจะเกิดเป็นใบ เมื่อไหร่ที่คาร์บอน สูงแล้วไนโตรเจนต่ำ มันจะเกิดเป็น ดอก นะถ้าไนโตรเจนสูงคาร์บอนต่ำ นะ มันก็จะเป็นใบ อันนี้ก็ไม่ต้องไปลงไปใส่ใจกับมันมากนักแล้วเอาเป็นว่า นี่คือการเตรียมออกดอกสำหรับไม้ผลในกลุ่มนี้ คราวนี้ไม้ผลบางชนิด เขาก็จะออกดอกแล้วก็จะติดผล ตามกิ่ง ตามต้นใช่ไหมฮะ ถ้าดูตัวอย่างกรณีของ ขนุน ทุเรียน นะครับ โดยเฉพาะอย่างทุเรียน นะลองกองรังสาดนี่พวกนี้จะเป็น อีกหนึ่งกลุ่ม เอาเป็นว่าผมจะยกตัวอย่างทุเรียน เพราะว่าเป็นพืชที่ ปลูกไว้ เวลานี้ราคายังดียังไม่ทุรนทุราย แต่ถ้าการจับกลุ่มรวมตัวการวางระบบตลาดไม่ยั่งยืนนะฮะอันนี้ต้องระวังเพราะที่ไหนๆใครๆก็จะปลูกแต่ทุเรียนเพราะว่ามีราคาดีในระยะนี้ นะครับ ทีนี้ที่มันยังดีอยู่เพราะอะไร เราไปขายจีนจีนนั้นตลาดคนเยอะ นะและที่จีนอากาศเขาไม่เอื้ออำนวย มากนัก นะครับยกเว้นทางตอนใต้ๆก็อาจจะพอไหวบ้าง ทุเรียนระยะนี้ต้องระวังอะไรครับ พี่น้องครับ ใบ ที่เราบำรุงมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ถึงเวลานี้มันสมบูรณ์ดีอยู่ใช่ไหม ถ้าสมบูรณ์ดีอยู่ สิ่งที่ท่านจะต้องเลี้ยงใบเหล่านี้เอาไว้อย่าให้ร่วง นะครับ แล้วอะไรมาทำให้ใบมันร่วง นอกจากโรคที่เกิดจากระบบรากแล้ว ถ้ารากดีต้นดีทุกอย่างดี ไอตัวการสำคัญที่จะทำให้ใบทุเรียน ร่วง ก็คือ แมงมุมแดงหรือบางคนเรียกว่า ไรแดง เนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ใบ และใบจะร่วงกราวเลย ทิดบ้วนบางมาเคยไปเห็นที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดนครนายก นะฮะ นครนายกก็มีปลูกทุเรียนอยู่เหมือนกัน นะครับก็ปรากฏว่าโอ้โหใบร่วงโคนต้นเห็นแล้วใจหาย ทีนี้พอใบมันร่วง มันก็จะแตกใบใหม่ พอมันแตกใบใหม่ มันก็ไม่ให้ไม่ไม่ออกดอกแล้วคราวนี้ เพราะว่าอาหารทั้งหมดมันสลัดดอกทิ้งแล้ว มันจะไปเลี้ยงใบอ่อน เราจึงยอมให้ใบร่วงไม่ได้ วิธีไม่ให้ใบมันร่วง ท่านก็ต้องสกัดกั้นไรแดง ด้วยการที่เอา กำมะถันผงคูมูลัส ไปฉีดพ่นป้องกัน กำจัดไรไว้ หรือจะเป็นสาร ป้องกันกำจัดไรที่ชื่อว่า โทเทม อันนี้ท่านต้องฉีดป้องกันไว้เลย นะเป็นตัวร้ายที่สุดในช่วง ปลายฝนต้นหนาว นะครับ อันนี้ต้องดูแลให้ดี นะครับ อ่า คราวนี้ อ่า เอาแค่นี้ก่อนสำหรับทุเรียนเดี๋ยวค่อยต่ออย่างอื่นนะฮะ คราวนี้ ไม้ผลบางชนิดเนี่ย มันจะออกดอกออกผลพร้อมกับการตัดแต่ง ตัวอย่าง พอหมดฝนแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ยังมีน้ำสนับสนุนได้เนี่ย ผมยกตัวอย่างน้อยหน่า พวกที่ ออกดอกมาพร้อมกับการผลิใบใหม่ จะเป็นน้อยหน่าเป็นองุ่น นะเนี่ยน้อยหน่าองุ่นหรือจะเป็นพวกมะนาวส้มอะไรพวกนี้ แต่ผมจะยกตัวอย่างน้อยหน่า น้อยหน่าพอหมดฝนเนี่ย เราก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่ง รูดใบทิ้งหมด สมัยก่อนเราเอายาฆ่าหญ้าบางๆ ฉีดเพื่อไม่ให้ต้นเสียแต่ว่าใบเสียร่วงไป แต่ก่อนหน้าที่เราจะทำอย่างนี้ หมดฝนแล้วนี่เราควรจะใส่ปุ๋ยเร่งดอก สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง จะสูตรตัวกลางสูง นะพอใส่ เร่งดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ ตัดแต่งกิ่ง รูดใบทิ้ง นะฮะ เสร็จแล้ว จากนั้น เราก็ ถ้ามีน้ำถ้าให้ นะฮะ เพื่อให้น้อยหน่าผลิใบ นะครับ พอมันออกใบมาปั๊บเนี่ย เขาก็จะพาเอาดอกเนี่ย ออกมาด้วย นะครับ ดอกออกมาด้วยอันนี้เป็นธรรมชาติไม้ผลจะมีอยู่สามกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นมุมมองไม้ผลจะเป็นอย่างนี้แต่รายละเอียดในแต่ละพืชนั้นยังมีอีกมากมายหลายประการซึ่งถ้าใครสงสัยอะไรก็ ติดต่อมาที่ทิดบ้วนบางประมาได้นะครับแล้วก็หวังว่า หนาวนี้เราจะไม่หนาวใจเราจะสุขใจกับการที่เราปลูกพืชผลต่างๆนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ